สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer 369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ปีมะเมียหรือปีม้านะครับซึ่งจะเป็นคลิปของการดูดวงรายปี 2525 นะครับหรือ 2568 นั่นเองซึ่งจะกินระยะเวลา 1 ปีเต็มเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังซึ่งเป็นทั้งดวงไทยและดวงจีนในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถอัดไอดีมาที่ believer 369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปตรง description อัดไอดีมาทำค่าครูได้ครับ ขออภัยในเสียงเนาะอาจจะแหบนิดนึงพอดีผมเป็นหวัดใน เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้มันแบบอากาศหนาวมามากนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหนาวขึ้นกว่านี้อีกก็ยังกลัวๆอยู่ พอดีเป็นโรคภูมิแพ้นะครับ ก็เลยอาจจะแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยว แย่อะไรเงี้ย โอเคทีนี้เรามาดูกันคลิปนี้นะครับเป็นการดูดวงรายปี 2025 ซึ่งจะจรนักษัตริย์มะเส็ง มะเส็งเนี่ยหมายถึงงูปีงูนะในทางจีนเนี่ย ตามจริงไทยกับจีนเนี่ยบอกเหมือนกันว่าเป็นปีงูคือนักษัตริย์มีทั้งไทยทั้งจีนนะอย่าคิดว่านักษัตริย์เนี่ยหมายถึงเฉพาะจีนนะครับตามจริงคนไทยก็มีนักษัตริย์นะเราสามารถหาดูได้หรือดูคำพยากรณ์ได้จากคัมภีร์ของ ลืมอยู่ดีก็ลืม ตำราพรหมชาตินะครับตำราพรหมชาติมันจะเป็นตำราที่แบบเปิดอ่านดูได้เลยมีทุกช่วงอายุแต่หนาตึบใหญ่มากนะครับเอามานอนหนุนเป็นหมอนได้เลยนะครับคือผมก็เคยไปดูแต่ว่ามันจะแบบแปลด้านๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าก็มีนะครับ ก็เป็นตำราพรหมชาติเป็นตำราสามัญประจำบ้านของการดูดวงสมัยโบราณนะครับก็สามารถไปหาอ่านกันได้นะครับทีนี้ ด้วยการจรปีนักษัตริย์มะเส็งเนี่ยนะครับคำว่างูเล็กเนี่ย ไม่ต้องตกใจว่าเป็นกิ้งกือไส้เดือนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับงูเล็กเนี่ยมันหมายถึงงูปกตินี่แหละนะครับไม่คือเขาแยกว่ามะโรงงูใหญ่มะเส็งงูเล็กใช่ไหมครับคนไทยชอบเรียกติดปากว่ามะโรงงูใหญ่มะเส็งงูเล็กก็เลยเรียกว่ามะเส็งเนี่ยเป็นปีงูเล็กนะอย่างเงี้ยครับตามจริงมันไม่ใช่งูเล็กงูใหญ่หรอกนะครับแต่ว่า คืออย่างนี้ตามจริงถ้าเราเรียกว่า มะโรงมังกรมะเส็งงูมันก็จบแล้วอะเข้าใจป่ะครับแต่ว่าเราอะชอบเรียกว่ามะโรงงูใหญ่มะเส็งงูเล็กไงมันก็เลยต้องมีคำว่าพ่วงคำว่างูเล็กมาตามจริงอะมะเส็งก็คือมีอย่างเดียวไม่มีคำว่างูใหญ่งูเล็กนะ ครับทีนี้ดวงปีมะเมียจะเป็นยังไงบ้างปี 2025 เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับอันดับแรกเรามาดูเทียบกับราศีจักรนะครับใช้นักษัตริย์เนี่ยวนรอบ ตรงกับ ราศีจักรนะครับราศีจักรคือดวงไทยที่เราดูดวงปกตินั่นแหละครับ ในตำแหน่งของมะเส็งเนี่ยจะคือเดือนพฤษภาคมหรือเรียกว่าเดือนไฟนะครับแต่จริงมะเมียก็เป็นเดือนไฟนะ มะเส็งกับมะเมียอยู่ติดกันนะครับพฤษภเนี่ยเป็นมะเส็ง มิถุนเนี่ยคือราศีมิถุนนะครับก็คือตำแหน่งปีมะเมียนะครับหรือนักษัตริย์มะเมียนะครับคือนักษัตริย์เนี่ยมันบอกว่าเป็นเดือนก็ได้เป็นปีก็ได้จะเป็นเวลาก็ได้นะครับเป็นได้ทั้งนั้นนะอย่าลืมนะว่านักษัตริย์ไม่ใช่ปีอย่างเดียวนะในทางจีนเนี่ยโปหยี่ซีเถียวโปยเนี่ยแปลว่า8ตัวซีเถียวเนี่ยแปลว่า4แถว4แถวบนล่างเรียกว่ากิ่งฟ้ากับก้านดินนะครับมันจะแบ่งครึ่งหนึ่งอย่างละ4ดังนั้นเนี่ยมี4บน4ล่างนะครับหรือ ปีวันเดือนยามนะครับปีหลักปีมีบนมีล่างนะครับหลักเดือนมีบนมีล่างหลักวันมีบนมีล่างและหลักเวลามีบนมีล่างโอเคนะก็คือ8ตัวเนาะ ผมพอมีความรู้อยู่บ้างแต่ไม่ได้ลึกซึ้งหรือละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่ก็พอรู้อะไรพอสมควรนะครับ ก็เลยเอามาเป็นดวงจีนดวงไทยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเอามาจับคู่กันเพื่อคือด้วยการที่ใครที่เข้าใจลึกซึ้งในดวงไทยและดวงจีนหมายถึงคนคนเดียวกันสามารถเรียนรู้ทั้งดวงไทยและดวงจีนลึกซึ้ง ระดับหนึ่งนะครับก็จะเข้าใจว่ามันมีส่วนคล้ายและมีส่วนต่างเนี่ยประมาณ 50-50 นะครับเหมือนกันถึง 50% เลยนะแล้วก็ต่างกันประมาณ 50% ถ้าเทียบกับดวงชะตาของเอาง่ายๆคือดวงครูคือดวงตัวเองนี่แหละเราจะรู้เลยว่ามันเหมือนกัน 50% โดยประมาณแล้วก็ต่างกันประมาณ 50 โดยประมาณนะครับดังนั้นอย่าคิดว่าดวงจีนไม่สำคัญนะครับเพราะว่ามันก็บ่งบอกถึงตัวเราเนี่ยได้ครึ่งหนึ่งของโหราศาสตร์ไทยที่มันบอกเหมือนกันนะครับมันจะให้รายละเอียดอีกแบบหนึ่งนี่ก็คือความลึกซึ้งที่เรารู้ทั้งสองศาสตร์แต่คนบางคนบอกว่าไม่เรียนหรอกมันตีกันอันนี้แล้วแต่คนนะครับแต่เราอะสามารถลึกซึ้งได้ทั้งสองฝ่ายแล้วยิ่งเกื้อกูลกันด้วยดีด้วยซ้ำนะครับอันนี้แล้วแต่คนเนาะบางคนยิ่งเรียนมากยิ่งตีกันเหมือนเรียนสองภาษาตีกันนะครับประมาณนั้นแต่ผมก็รู้สึกว่าเรียนไทยเรียนจีนเนี่ยก็ไม่เหมือนก็เหมือนกับเราพูดภาษาไทยได้แล้วพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ยครับก็เหมือนอย่างนั้นเองไม่ตีกันนะ อะไรแบบนี้อันเนี้ยแล้วแต่นะ หรือเขาอาจจะว่าญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยอาจจะตีกันอย่างเงี้ยใครเรียนสองภาษานี้จะเหมือนกันหรือญี่ปุ่นกับเกาหลีเงี้ยตีกันเงี้ยแต่ผมว่าผมไม่ตีนะมันคนละเรื่องมันคนละภาษานะครับอันนี้มันต้องใช้การแยกแยะนิดหนึ่งอาจจะต้องใช้ความจำเยอะหน่อยอะไรเงี้ยหรือเข้าใจแยกแยะให้มันลึกซึ้งหน่อยแต่คนบางคนอาจจะเรียนแบบผิวเผินแล้วมันกลายเป็นว่ามันคล้องกันมันคล้ายกันก็เลยกลายเป็นว่าเอางงเลยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นไปได้เนาะอันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะทีนี้เรามาดูกันต่อที่เรามาเรียนรู้ศาสตร์นิดนึงในการเปลี่ยนศาสตร์ของปีนักษัตริย์ในแต่ละปีแล้วก็ ที่มานิดนึงนะครับ คือศาสตร์จีนเนี่ยจะตั้งเอาวันปีใหม่ของหรือวันเปลี่ยนศาสตร์แล้วกันของจีนเนี่ยคือวัน Winter Solstice ก็คือวันที่ 21 ธันวาคมของทุกปี แต่วันที่ 21 เนี่ยมีที่มาตรงที่ว่ามันเป็นวันเหมายันในทางโหราศาสตร์ไม่ใช่ในทางคนไทยเรียกวันเหมายันไม่ใช่วันเหมายันนะครับวันเหมายันนะครับเหมายันคือวันที่กลางคืนยาวนานกว่ากลางวันในรอบปีหมายความว่า มันเช้าช้าแล้วก็ พระอาทิตย์ตกเร็วอะไรประมาณนี้กลางคืนมันเลยยาวนานกว่ากลางวันซึ่งเป็นวันที่21ใกล้วันคริสต์มาสใช่ไหมครับ25เนาะ21กับ25ห่างกันประมาณ 4-5 วันเนี่ยมันคือช่วงเวลาเดียวกันหนาวเย็นที่สุดในรอบปีคือกลางเดือนธันวาถึงกลางเดือนมกราทุกที่ทั่วโลกจะหนาวเย็นที่สุดทีนี้คนจีนทำไมไปอุตริตั้งเอาวันที่หนาวเย็นที่สุดวันนะครับเป็นวันที่หนาวที่สุดเลย เพราะว่ากลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีคือวันนั้นคือ21ธันวา ถามว่าทำไมอ่ะทำไมคนจีนไม่เอาวันที่ดีกว่านั้นเขาก็รู้ครับ แต่ <laughs> เขามารู้ทีหลังเขาเอาวันนั้นตั้งก่อนคืออย่างนี้เขามีความเชื่อว่า ฤดูหนาวเป็นฤดูตายฤดูใบไม้ผลิที่จะต่อจากฤดูหนาวเนี่ยเป็นฤดูเป็นเรียกว่าผลิร้อนร่วงหนาวแล้วก็มาผลิใหม่แล้วก็มาร้อนร่วงหนาวต่อครับมันเป็นวงกลมไงครับวัฏจักรของฤดูกาลเป็นวงกลมไม่ใช่เส้นตรงเนาะเป็นวงกลมคือหมายความว่าผลิร้อนร่วงหนาวแล้วก็มาเป็นผลิร้อนร่วงหนาวอีกทีไปเรื่อยๆวนอย่างเงี้ยไป พันปีเนาะหลายหมื่นปีไปนะครับ เหมือนกับเดือนมกรากุมภานั่นแหละพอเดือนมกราเสร็จไปถึงเดือนธันวามันก็มกราใหม่โอเคไหมทุกอย่างก็เป็นวงกลมนี่แหละครับก็เรียกว่าไซเคิล หรือวัฏฏะของมันไปเรื่อยๆทีนี้ ด้วยการที่ มันฉลอง วันปีใหม่ของจีนเนี่ยไม่สนุกเพราะว่าคนจีนเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า latitude longitude ของคนจีนเนี่ยอยู่สูงมาก แต่คือเหนือประเทศไทยทั้งหมดเนาะเราก็พอจะรู้กันอยู่แต่จะมีพม่ากับลาวเนี่ยกั้นไว้อยู่นะครับ100 กว่ากิโลนะ ล่องแม่น้ำโขงขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็นตัวแบ่งเขตชายแดนทั้งหมดเลยนะครับของจีนพม่าลาวไทยนะครับสี่ประเทศเนี้ยจะใช้แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นตัวแบ่งมาเลยนะครับทีนี้เขาบอกว่าคือสารคดีที่ผมไปดูล่องแม่น้ำโขงนะ เขาจะขึ้นไปประมาณ100 กว่ากิโลนะครับประมาณ120ประมาณนี้แหละก็จะขึ้นไปถึงมณฑลยูนานของประเทศจีนเนาะเป็นประตูสู่ประเทศจีนเนี่ยประมาณ100 กว่ากิโลนะครับจากแม่สายเชียงรายนะครับขึ้นไปหรือเชียงของประมาณนี้นะครับขึ้นไปล่องไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้ ประเทศจีนอยู่เหนือไทยทั้งหมดแต่ครึ่งประเทศจีนเนี่ยจะมีหิมะข้างบนแต่ข้างล่างจะไม่มีหิมะนะครับก็จะเหมือนกับ ภาคอีสานกับภาคเหนือบ้านเรานี่แหละนั้นประเทศจีนมีภูมิประเทศที่แตกต่างกันเยอะทั้งทะเลทรายทั้งภูเขาสูงทั้งที่ราบทั้ง ริมฝั่งแม่น้ำทั้งหิมะทั้งทะเลทรายมีหมดนะมีทุกอย่างนะครับ มีทุกคือแบบว่าหลากหลายมากเลยคือประเทศจีนเนี่ยเป็นชัยภูมิที่มีหลากหลายทั้งหมดเหมือนอเมริกาเหมือนกันจะมีหลากหลายทั้งหมดเลยเพราะว่าประเทศใหญ่มากเนาะแล้วก็ตั้งอยู่ในละติจูดที่พอดีดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาทั้งคู่เลย สังเกตดูว่ายุโรปอย่างเงี้ยครับอาจจะยุโรปมันจะอยู่เหนือๆหน่อยต้องประมาณเมดิเตอร์เรเนียนนี่แหละประมาณนั้นแหละก็จะอยู่ใกล้ๆกันก็จะทำให้มันเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันในอาณาจักรโบราณสมัยก่อนเราก็ดูได้เลยเนาะตรงเนี้ยมันจะเป็นชัยภูมิที่แบบมีทั้งหนาวมีทั้ง หนาวเย็นเฉยๆแต่ไม่มีหิมะอย่างเงี้ยมันจะมีทั้งหิมะและไม่มีหิมะมันอยู่ช่วงนี้พอดีเลยนะครับลองสังเกตดูนะถ้าใครเก่งแผนที่จะรู้นะครับหรือดูตามแผนที่ก็รู้ ลากเขตของเส้นที่เป็นโลกแบนเนี่ยลองดูนะครับจะรู้เลย ทีนี้ ประเทศจีนในสมัยเฉียนหลงฮ่องเต้รู้สึกว่ามันหนาวเย็นมันฉลองไม่สนุกเนาะเพราะฤดูหนาวเป็นฤดูตายหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมาจบที่เกิดแก่เจ็บตายตายคือจุดจบฤดูหนาวคือฤดูตายก็หมายถึง วงจรชีวิตของคนเราเหมือนกันฤดูมันมีฤดูที่แบบว่าฤดูเป็นก็คือฤดูใบไม้ผลิแล้วก็จนมาถึงฤดูตายคือฤดูหนาวนะครับทุกอย่างตายหมดคือพืชพันธุ์มันตายหมดอ่ะเข้าใจหรือยังมันคือวัฏจักรของการเพาะปลูกในสมัยก่อนนะครับ อันนี้คืออิงตามธรรมชาติเนาะไอ้ฤดูกาลที่ผมขออธิบายเพิ่มเติมเข้าไปทีนี้ ฤดูตายเขาว่ามันไม่เป็นมงคลด้วยแล้วมันก็หนาวเย็นจริงๆเขาก็แบบว่า ลืมบอกไปว่าวิธีการคิดของเขาคือเอาวันที่21เนี่ยวันที่หนาวเย็นที่สุดเนี่ยทำไมเพราะเขาบอกว่า จะได้ผ่านความหนาวเย็นและความตายเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วเริ่ม drop ลงเรื่อยๆ ก็คือหมายความว่าเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆทีละวันทีละวันทีละวันจนไปถึงฤดูใบไม้ผลินะครับ ที่กำลังจะมาถึงอันนั้นเขาคิดแบบนั้นเหมือนคนไทยเนี่ยตั้งดวงเนี่ยเสาหลักเมืองอ่ะคุณรู้ไหมว่ามันเป็นช่วงเวลาไม่ใช่วันนะครับเป็นช่วงเวลาที่ แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของคนไทยคือเสียกรุงนะครับเสียกรุงศรีอยุธยามาเหมาะๆประมาณ3ปีแล้วก็ตั้งดวงขึ้นมาใหม่เป็นเสาหลักเมืองเรียกว่าดวงมหากาฬนะครับคำว่ามหากาฬนี่แหละคือดวงร้ายมากนะครับคนไทยตั้งจากดวงร้ายนะครับไม่ใช่ดวงดีนะแต่บอกว่าจะไม่ร้ายไปกว่านี้และถูกป้องกันแล้วนะครับอย่าคิดว่ามันร้ายเฉยๆนะคิดว่ามันร้ายแต่ถูกป้องกันเอาไว้แล้วว่าฉันจะไม่เป็นเมืองขึ้นของใครอีกต่อไปซึ่งประเทศไทยก็อยู่รอดมา300กว่าปีที่ตั้งเสาหลักเมืองนี้มานะครับก็ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเห็นไหมครับรัชกาลที่5ก็รอดมาได้ก็นั่นแหละครับก็เพราะว่ามีเสาหลักเมืองอาจจะหมายถึงคนด้วยไม่ใช่หมายถึงมีแต่ดวงเฉยๆนะดวงถูกกำกับก่อนแล้วจึงมีคนดีเข้ามาทำเนี่ยครับมีคนมีความสามารถเข้ามาแล้วทำให้ดวง ผัดออกไปว่าฉันจะไม่เป็นเมืองขึ้นใครรัชกาลที่5ก็เลยรอดมาเห็นหรือยังครับเขาเพราะว่าตั้งตั้งแต่รัชกาลที่1นะอย่าลืมนะรัชกาลที่5มาทีหลังเสาหลักเมืองนะครับเสาหลักเมืองแต่รัชกาลที่1นะรัชกาลที่4ก็มาเสริมอีกเสาหนึ่งเป็นเสาที่2ด้วยนะครับอย่าลืมนะรัชกาลที่1กับรัชกาลที่4มาก่อนรัชกาลที่5ดังนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเกิดการเสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงทางใต้ทางอะไรก็ว่าไป เรา ตั้งดวงเมืองก่อนโอเคนะ อันนี้ต้องเข้าใจนะไม่ใช่บอกว่าอ้าวไม่ใช่เพราะคนเหรอไม่ใช่เพราะอะไรมันก็ทั้งสองแหละเราจะไม่บอกว่าเฉพาะดวงอย่างเดียวหรือเฉพาะคนอย่างเดียวแต่บอกว่าดวงกับคนเนี่ยมันเข้ากันเพราะว่ามีดวงที่ดีจึงดึงดูดเอาคนที่มีความสามารถเนี่ย ทำให้มันผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ก็คือทั้งคู่นั่นแหละไม่ได้หมายถึงเฉพาะดวงดีอย่างเดียวไม่มีคนดีหรือคนดีอย่างเดียวไม่มีดวงดีไม่ใช่เรากำลังพูดถึงว่าดวงดีจึงมีคนดีขึ้นมาแล้วผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เข้าใจหรือยังเนาะ อันนี้ให้เข้าใจตามนี้นะทีนี้ เขาก็เลยตั้ง เป็นวันที่4ไม่ใช่วันที่4กุมภาพันธ์นะตั้งในเดือนกุมภาพันธ์เป็นฤดูใบไม้ผลิคือหิมะเริ่มละลายธาตุไฟเข้ามาแทรกไม่ได้หมายถึงฤดูร้อนแต่ฤดูที่หมายถึงธาตุไฟคือความร้อนเนี่ยเริ่มเข้ามาทำให้หิมะละลายก็เลยเฉลิมฉลองกันสนุกสนานแล้วก็ ต้นไม้ผลิดอกออกบานนะครับต้นไม้ใบได้งอกงาม เพราะว่าฤดูใบไม้ผลิเราคงไม่รู้หรอกเราคงไม่เข้าใจฟิลนั้นเพราะบ้านเราไม่มีหิมะเนาะแต่ใครที่เคยอยู่เมืองต่างประเทศอ่ะเราจะรู้เนาะก็จะมี พันไม้เนี่ยผลิบานแตกดอกออกใบเนาะนั่นแหละก็คือเขาเรียกว่าเป็นมงคลคนจีนเลยถือว่าเนี่ยความเป็นมงคลเนี่ยนั่นก็คือการเริ่มต้น คือหมายถึงผ่านฤดูหนาวอันยาวนานที่เป็นความตายมาละเกิดกำเนิดใหม่ก็เรียกว่าการเกิดใหม่หรือเรียกว่าการกำเนิดก็ได้การเริ่มต้นการกำเนิดการทำอะไรใหม่ๆดังนั้นเนี่ยคนจีนก็เลยถือว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของปีใหม่ก็เลยให้ความเป็นมงคลนี้มาอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ด้วยก็เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ตรุษจีนใน เดือนกุมภาพันธ์นั่นเองซึ่งเป็นเดือนขานหรือเดือนธาตุไม้แข็งแรงก็คือการเจริญงอกงามของต้นไม้เขาเลยใช้ความเป็นมงคลนี้ก็คือสีแดงสีแดงคือสีแห่งความร้อนและอบอุ่นของคนจีนเขาเลยถือสีแดงเป็นสีมงคลแต่คนไทยไม่ใช่นะครับคนไทยเป็นสีเขียวนะ เพราะว่าสีเขียวเป็นสีในทางทักษะของคนไทยที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดังนั้นสีแดงไม่ใช่สีมงคลของไทย สีแดงเนี่ยยิ่งเป็นสีอันตรายของคนที่เกิดวันอาทิตย์เพราะว่ามันร้อนแรงและมันมีอีโก้ยิ่งเอาสีแดงเข้ามาโอ้โหไม่เห็นหัวใครเลยทีนี้แล้วถามว่ามันเป็นคนดีเหรอไม่ใช่แล้วนะครับ คือมีเกิดวันอาทิตย์ไม่ได้ร้ายนะแต่ถ้าอาทิตย์แล้วยังเสริมสีแดงนี่แหละร้ายเข้าใจไหมครับ ดังนั้นไม่แนะนำให้ใช้สีเขียวมาเบรกนะครับเพราะว่าเขียวแดงเนี่ยเป็นธาตุที่ส่งเสริมกันในทางฮวงจุ้ยเพราะไม้เสริมไฟเนาะทีนี้ในนักษัตริย์จรปีมะเส็งเนี่ยมันเป็นเดือนไฟดังนั้นเมื่อไทสวยคือดาวพฤหัสบดีมาโคจรอยู่ในราศีพฤษภในโหราศาสตร์ไทยเกาะกลุ่มกระดาวมฤตยูแต่มฤตยูเนี่ยคนจีนไม่เห็นเพราะว่ามันมาเจอทีหลังของคนจีนมีดาว7ดวงเพราะว่าเห็นด้วยตาเปล่าแค่7ดวงนะครับ เขาก็เลยว่าดาวไทสวยทับ เดือนมะเส็ง แล้วปีพฤหัสบดีเป็นตัวแบ่งปีก็เลยมาอยู่ในตำแหน่งมะเส็งด้วยก็เลยกลายเป็นว่าปีมะเส็งมาถึงแล้วเข้าใจหรือยัง คือศาสตร์โบราณใช้21ธันวาก็แปลว่าถึงมะเส็งแล้วนะแต่ถ้าใครเอา4กุมภาพันธ์ก็ยังไม่ถึงเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะใช้ได้2ศาสตร์แล้วแต่ว่าจะเชื่อศาสตร์ไหนก็ได้แล้วแต่ความต้องการเลยไม่ผิดไม่มีถูกเนาะทีนี้ ด้วยตำแหน่งมะเส็งเนี่ยปีมันเป็นไฟหมายถึงก้านดินเป็นไฟจรมาเป็นธาตุไม้สีเขียวดังนั้นเขียวแดงเนี่ยเกื้อกูลกันก็จริงเป็นธาตุที่ส่งเสริมกันก็จริงแต่ไม้เนี่ยไปก่อกำเนิดไฟไฟแข็งแรงเกิดไฟ ให้โทษในดวงชะตาของแต่ละคนทุกคนต่อให้ปีมะเมียไม่ได้ชงก็ตามนะครับปีที่แล้วก็ไม่ชงปีนี้ก็ไม่ชงนะครับแต่ก็ ถือว่าต้องแก้ธาตุไฟให้โทษทุกคนนะครับเพราะว่าไฟมันรุนแรงเกินไปเพราะมะเมียเองก็เป็นธาตุไฟแต่เราใช้ธาตุน้ำแก้ไม่ได้เพราะธาตุน้ำปะทะธาตุไฟก็หมายความว่าเกิดการแตกแยกเกิดการเข่นฆ่ากัน ดังนั้นเราจะไม่ใช้ธาตุน้ำในการแก้ดวงแต่เราจะใช้หลักธาตุนี่แหละก็คือใช้ดินครับคือเราไม่ต้องไปไหว้เจ้าไม่ต้องไปปัดตัวใดๆนะครับไม่ต้องเสียตังค์ด้วยผมบอกฟรีเนาะหลายคนอาจจะบอกว่าการแก้ดวงต้องเสียเงินอย่างแพรรี่ก็บอกอาจารย์เบียร์ก็บอกแต่ผมบอกเลยว่าไม่ต้องเสียตังค์ผมบอกฟรีเลยโอเคแล้วก็บอกแบบมีเหตุผลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วย ตามหลักธาตุนะครับคือไฟเนี่ยเผาผลาญทุกสรรพสิ่งเป็นขี้เถ้าถูกไหมขี้เถ้าเนี่ยสะสมไปเรื่อยๆคือเผาแล้วเผาอีกทับถมกันไปเรื่อยๆจนเป็นธาตุดินคือมันจะแข็งมันจะ แน่นกันมากขึ้นด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปเนาะดินก็จะประสานกันดังนั้นก็จะเป็นธาตุดินเขาเรียกว่าธาตุดินเนี่ย ไฟเสริมดินแต่ดินจะดึงพลังจากธาตุไฟออกมาทำให้ธาตุไฟอ่อนกำลังลงสังเกตดูว่าเวลาเรากินหมูกระทะก็ดีปิ้งหมูปิ้งก็ดีเวลาไฟมันลุกเกินไปมันควบคุมไม่ได้อันนี้หมายถึงเตาโบราณหรือเตาอั้งโล่นะไม่ใช่เตาแก๊สนะครับคนละเรื่อง เราควบคุม control ไฟไม่ได้ถูกปะเราก็จะใช้ขี้เถ้าของไฟที่มันเคยมอดไปแล้วเนี่ยเอามากลบ ถูกไหมเอามากลบไฟคือเรียกการ control ไฟเพื่อให้ไฟไม่แรงเกินไปทำให้ไฟมันเบาลงอ่ะ ก็จะให้มันเหมาะพอดีไม่ให้มันไหม้ก็นี่ไงขี้เถ้าคือธาตุดินไปกลบธาตุไฟเพื่อให้มันอ่อนกำลังลงแต่จะไม่ใช้น้ำดับเพราะถ้าน้ำสาดไปปุ๊บดับเลยมันคือการหักล้างเลยเข้าใจได้ยังนี่เขาเรียกว่าข่ม ธาตุน้ำข่มธาตุไฟ ดังนั้นเนี่ย มะเมียเป็นธาตุไฟชวดเป็นธาตุน้ำดังนั้นมันพิฆาตกันมันจึงเป็นปีชงกันโอเคนะนี่คือคำว่าชงมันคือธาตุพิฆาตกันโอเค เขาจึงเรียกว่าปีชงปีปะทะปีตรงข้ามมีปีชงปีเดียวนอกนั้นไม่ใช่เรียกว่าชงนะครับเรียกว่าโรมชงนะครับทีนี้ ด้วยปีมะเส็งเป็นธาตุไฟเป็นไม้ให้โทษวิธีการแก้คือธาตุดินไปเหยียบดินครับ grounding นะครับคือหมายความว่าใครจะไปไหว้เจ้าไปอะไรก็ได้นะตามความเชื่อแต่ว่าต้องไหว้ก่อนแล้วค่อยมาแก้ด้วยกัน grounding ด้วยการเหยียบดินใครบางคนบอกว่า กลัวเชื้อโรคกลัวอะไรไปเหยียบทรายครับก็คือไปเที่ยวทะเลใช่ไหมเป็นปีใหม่เนาะก็หยุดยาวก็ไปเที่ยวทะเลแล้วไปเหยียบดินจำไว้นะครับเวลาแก้ดวงตรงนี้ต้องด้วยการเหยียบดินเนี่ยครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไป ต้องมากกว่าครึ่งชั่วโมงและต้องไปแก้บ่อยๆด้วยดังนั้นการเหยียบทรายไม่ได้เป็นตัวตอบโจทย์เพราะบอกว่าให้เหยียบดินแต่ไปเหยียบทรายได้ไม่มีปัญหาแต่อย่าไปเหยียบน้ำนะคนละเรื่องนะ น้ำไปฆ่าธาตุไฟนะครับไม่ได้แก้ดวงนะ ทีนี้ การต้องแก้ทุกๆคือแก้บ่อยๆใน1ปีเนี่ยไม่ใช่ว่าแก้ครั้งเดียวแล้วจบนะแก้ไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ย บางคนบอกว่าอาจารย์เหยียบหญ้าได้ไหมหมายถึงเอาเท้าเปล่าเหยียบหญ้านะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าธาตุ หญ้ามันเป็นธาตุไม้สีเขียวเราเหยียบธาตุไม้มันจะเสริมธาตุไฟอีกหรือเปล่าอันนี้ต้องคิดด้วยนะ ธาตุไฟจะยิ่งรุนแรงหรือเปล่าแต่ก็ดีกว่าไม่เหยียบอะไรเพราะบางคนเนี่ย อีเดียดดินมากเลยคือเวลาจะเหยียบดินรู้สึกว่ามันเชื้อโรคจะเข้าเท้าอะไรเงี้ยใครที่มีแผลที่เท้าอย่าไปเหยียบนะครับไปแก้วิธีอื่นวิธีนี้แก้ไม่ได้สำหรับคนที่แบบเจ็บป่วยเรื่องเท้าอยู่แล้วบางคนกลัวว่าหินกรวดอะไรมันจะเจ็บก็ไปเหยียบทรายซะเอาทรายมาปูแล้วเหยียบทรายนะให้นั่งอยู่เก้าอี้แล้วเอาเท้าในเหยียบดินวางไว้เฉยๆก็ได้แต่ต้องสัมผัสกับดินไม่ใช่ใส่รองเท้านะครับเหยียบดินนะจำไว้ถึงจะแก้ได้แก้บ่อยๆทีนี้ถามว่าดวงไทยจะเป็นยังไง ดวงจีนไม่ชงแล้วจบ โอ้โห19นาทีละ ดวงไทยก็บอกว่าจะดีเรื่องต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับในปีนี้ก็ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลเดินทางต่างถิ่นแดนไกลอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เกี่ยวกับออนไลน์จะดีเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ